อาเล็กเขาบอกว่าเขาจะจีบเราตอนนี้
ยอมรับแล้ว
อ่า
ยังไง
ก็อย่างที่พี่เขาพูดแหละค่ะ
เออ เขามาในรูปแบบไหนบ้างคะคุณโบเขามาในรูปแบบไหนบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกเราเท่าที่คุยกันมา
ก็มาอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆทำความรู้จัก
เออพวกเราไม่เห็นอธิบายให้ฟังหน่อย
เออ
ก็นี่ไงค่อยๆทำความรู้จักกัน
เขาดูแลดีไหมเอ่ย ไม่ออกรายการเป็นไงบ้างอ่ะ
เออ
อ่า
อ๋อ
เออ
ตอนไปออกรายการอ่ะ
ที่ไปภาวากันเอ้ยไม่
อ่า
ดีค่ะบางกระเจ้าดีค่ะ
บางกระเจ้า
ดูแลดี อาหารการกินดี ใช่
เออ
เธอเริ่มรู้สึกตัวได้ไงว่าอุ๊ยเขาจีบฉันอย่างเงี้ย
โอ๊ย
หนูไม่ได้มั่นใจขนาด
ของแบบนี้มันก็แบบรู้แหละ
เออเออเออเขาทำอะไรพิเศษให้เรามากกว่าแบบเพื่อนเขาบ้างไหมคะ
หนูไม่รู้ว่าแบบ
โบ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 คือออก
<laughs> หนูไม่รู้ว่าแบบว่าเขาอยู่กับเพื่อนเป็นยังไง
เออเออแล้วเวลาเขาอยู่กับเราเป็นไงเขาแบบเขาเล่น
โบคือ
น่ารักน่ารักน่ารักค่ะ
เล่นไหม เออเออ
เข้ากับเราได้ง่ายไหมครับผม
ใช่ก็นิสัยเข้ากันง่ายดีค่ะ ตลกตลกทั้งคู่เลย
เออ
เขา
เออ
เขา
บอกว่าเขาไม่อยากโสดแล้ว
อ่า
เออ
ค่ะ อะไรนะคะ
เขาบอกเขาไม่อยากโสดแล้ว
เขาไม่อยากโสดแล้ว
ค่ะ
โบล่ะ
เราพร้อมไหมไปช่วยเขาไม่ให้โสดสักที
มีอยากโสดไหมคะตอนนี้
โบอยากโสดอยู่ไหมคะ
เออ เออ ก็แล้วแต่พี่เขา
เออ
แล้วแต่พี่เขาเลยค่ะ
ตอบเหมือนกันเหรอ
เอออ่ะแล้วถ้าเราถ้าเขาบอกเขาแบบอยาก
ไม่อยากโสด
เดินหน้าเต็มที่เลย เหยียบคันเร่งเลยเรายังไงคะ
เรายินดีไหม
ก็รอชม รอดูค่อยๆเป็น
เออ
ใช่ตกเอง
ค่อยๆไป พวกพี่อย่าแบบเร่งเครื่องแรง เราก็แบบค่อยๆค่อยๆ
เออ ค่ะ
เพราะถ้าเขาพร้อมเราก็พร้อมไปด้วยเขาใช่ไหมคะ
เออ
ถ้าเธอพร้อมก็จะพร้อมไปด้วยกัน คือหนูว่ามันเขาเรียกว่าทำความรู้จักกันมาเรื่อยๆ แล้วก็พอได้รู้จักกันมันมีแต่แบบอะไรดีๆเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าแบบคุยกันไปเรื่อยๆน่าจะมีความสุขไปตลอดตอนแรกอะหนูก็ไม่ได้กดดันอะไรพอเราแบบเริ่มเหมือนแบบเริ่มคุยกันแบบมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะรู้ก่อนเราอะว่าแบบอุ๊ยเขาคบกันแล้ว เขาต้องแบบ ช่วงเวลานี้เวลานี้อะไรเงี้ยหนูก็แบบเออรู้ดีอีกแล้ว
เออ
เพิ่งจะแบบ เริ่มแบบไม่นานมานี้เองอะ
อืม
ใช่ก็กดดันแล้วค่ะหลังจากนี้ก็คงกดดันแล้วค่ะเพราะทุกคนก็แบบว่าคาดหวัง
แต่ คาดหวัง
อย่าคาดหวังนะคะทุกคน
เออ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ